สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC ช่อง YouTube และก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิดสุผู้สุคนนะครับ บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับ เช็คไล่เครื่องดนตรีนะครับ แต่ละไล่แต่ละสายแต่ละชนิดนะครับ ตอนนี้นะครับที่โรงเรียนบ้านนาตุ่นนะครับ โรงเรียนบ้านนาตุ่นอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่น้องนะครับ บรรยากาศด้านหน้าเวทีตอนนี้นะครับ ระบบไฟแสงสีเสียงนะครับ เรียบร้อยเบิดสุอย่างนะครับ แต่ว่า <coughs> สวัสดีครับปู้บ่าวเอกกำลังโดบ <laughs> ต้องโดบนะต้องโดบนะคนเฮาเอา
ปนโซ่ใหม่แล้ว
<coughs> สมโอทีสมโอทีห้ามดื่มเกินวันละ1 ขวด ถ้าไม่มีตังค์ซื้อครับ <laughs> อีกบดลก็จะได้เช็คซาวน์นะครับ พี่น้องนะครับอีลาอุ๋งอิ๋งมาฮอดแล้วนะครับ อยู่หลังเวทีนะครับ แต่คราวนี้ก็จะทำการเช็คซาวน์นะครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องนะครับ สนามก็ดีดีนะครับวันนี้นะครับ ที่โรงเรียนบ้านนาตุ่นนะครับอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับเมืองกีฬา ฟังไกลๆแน่นดีแฮงเนาะ ระบบเสียงปีนี้สุดยอดอีหลีพี่น้องนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ระบบไฟระบบ แสงสีเสียงสุดยอดเลยนะครับ พามาเบิ่งหน้าเวทีไกลๆนะครับ ฟังเสียงไกลๆเบิ่งนะครับ เจ้าหน้าที่ที่มาดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะครับ พี่น้องนะครับ หลายแฮงนะครับนี่ สีสะดุดตาเหลือเกินนะครับ สีส้มนะครับ ตรงนี้จะเป็นของ น่าจะเป็นของกู้ภัย นะครับ หน่วยกู้ภัยฮุก 31นะครับเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่หลาย ตำรวจก็หลาย ทหารก็หลายพี่น้อง เพิ่นเพิ่งเลิกประชุม แถวมาเมื่อกี้นะครับพี่น้อง เจ้าหน้าที่หลายแฮงนะครับบ่ต้องย้านเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เบิ่งหุ่นแต่ละคนนะครับนี่ หน่วยกู้ภัยฮุก 31นะครับ จุดรัตนบุรี มาดูแลความปลอดภัยให้พี่น้อง ที่มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้นะครับ พี่น้องนะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับฮุก 31 รัตนบุรีนะครับ ก็หลายสิบ หลายสิบคนเลยนะครับ เฉพาะฮุกนี่ก็เกือบซาวแล้วมั้งเนาะ นะครับ ด้านหน้าเวทีพยุทธกำลังจะ check sound นะครับพี่น้อง <coughs> นี่นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่สหนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ หน่วยกู้ภัยนะครับ ด้านหน้าเวทีใกล้ check sound แล้วนะครับ เฮาพามาเบิ่งความอบอุ่นใจก่อนนะครับนี่นะครับ ความอบอุ่นความมั่นใจนะครับ นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
พี่น้องทั้งหนองบัวทอง พี่น้องรัตนบุรี พี่น้องชาวสุรินทร์ทุกๆท่านครับและซีแฟนคลับที่เดินทางมาจากทางไกลทางไกลเรียนเชิญนะครับเข้าสู่บริเวณภายในได้เลยนะครับทีมงานเราจะเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับกับผลงานการแสดงภาพพี่น้องมวลซืนมวลยินนะครับพี่ละมวลซืนเป็นได้เค้กเศร้ากับรายการแมวล่าพาเพลิน คุยจากไปกับพี่กับน้องจนหอดไปหลับเวลานะครับที่สิเปิดทำการแสดง วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเรามี3บูธงานนะครับให้กับพี่น้อง มือนี้บ่ว่าสิเป็นสบู่สมุนไพรอิงออนครับ สวยจริงต้องอิงออนสบู่สมุนไพรนะครับ พี่น้องหลายผู้หลายคนมาใส่เป็นประจำหลายผู้หลายคนยังบ่ทันได้ใส่บ่ทันเคยเห็นบ่ทันเคยเห็น
พยุทธกำลังจะ check sound เนาะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งด้านหน้าเวทีนะครับ
สบู่สมุนไพรอิงออนครับฟองสบู่เยอะ อาบน้ำแล้ว
ไปเบิ่งพยุทธ check sound ไปเบิ่งอีหลา
สบายตัวสะอาดกายผิวเนียนหน้าขาวใสสบู่สมุนไพรอิงออน
check sound นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พามาเบิ่งเจ้าหน้าที่นะครับหน่วยกู้ภัยฮุก
มื้อนี้นะครับเขามาเปิดบูธงานนะครับจำหน่ายให้กับท่านในราคาแพ็คนั้นปกติแล้วแพ็ค
31ที่มาดูแลเรื่องของความ ปลอดภัยให้พี่น้องเฮาที่มาเที่ยวงานมื้อนี้นะครับ
ก้อนหนึ่งสิอยู่ประมาณ 38ถึง 40 บาท
ขอบคุณหลายๆนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
นะครับ 1ก้อนของสบู่สมุนไพรอิงออน